สวัสดีค่ะพ่ออ้วนค่ะ
สวัสดีครับพ่ออ้วนครับสวัสดีครับ
สวัสดี เออ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องคุณ channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่ออ้วนเนาะค่ะ
ครับ
อืม
ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ค่ะ
ครับผม
เออ
งวดที่ผ่านมาครับผมตัวเลขของพ่ออ้วนเข่าจังๆเนาะครับเนาะเพิ่นฝันว่าได้ไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
แล้วก็ย่างเข้าไปในป่าไปเห็นงูตัวหนึ่งเพิ่นว่ายกข้อใส่คุณพ่อเพิ่นก็ตีให้เลย1717เพิ่นว่างูเป็น7เนาะตัวเดียว
เออ
1717งวดนี้
ค่ะ เลขของคุณพ่อเนาะค่ะ
ครับผม เลขคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาครับผมเดี๋ยวอันให้คุณพ่อถือโซ่
ถือเนี่ยคุณพ่อ
ท่านผู้ชมบางแนวว่าเลขคุณพ่อเขาเนาะครับเนาะ
ค่ะถือให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งเนี่ยค่ะ
คุณพ่อเพิ่นให้มาแค่3ชุดครับผมเป็นตัวเลข4201กับ71เนาะครับเนาะ7117ครับผม
ค่ะ แล้วก็มาตามคุณพ่อแค่คลิปเดียวเนาะค่ะของงวดวันที่ 2 พฤษภาค่ะ
ครับ ครับผมคลิปเดียวครับผม เขาจังจางคลิปเดียวเขาเลยเนาะครับเนาะคุณพ่อครับ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เลขของคุณพ่อที่เขาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็น71เนาะค่ะ
ครับ 7117ครับ
71ค่ะ ถ้าผู้ใดกลับก็ได้เนาะค่ะ
ครับ งวดนี้เป็นจังไดคุณพ่อ
วันนี้ฝัน คือยังไป น้ำเขาไปบ้านนั่นเหรอ จอดรถอยู่คนหลายหลาย
ค่ะ
คนคือยังมาตลาดตอนนี้คนปานบุญ งานทุ่งสีเมืองกูแหล้ว
โอ้
คนหลายมีแต่ประมาณไว้กลางคนนี่แหละขึ้นเมื่อ
อืม
ไป คือยังไป สิเข้าไปบ้านนั่นอีบ้านต่อไปอีก บ่ว่าจอดแวะบ้านนั่น
ค่ะ
บ้านคนหลายๆ
ค่ะ
คือยังแวะซื้อของซื้อหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
สิไปอีกบัดนี้ เรารถมอไซค์ยางแตก
อืม
เขาเราขอไปน้ำรถคันนั้น ก็เอามอไซค์คันนั้นล่ะขึ้นคันนั้นล่ะ ไป ขี่รถไปนำทางก็คือยังถามเขาว่าสิไปไสว่าซั่น
อืม
สิไปหาพี่น้องเก่าขามว่าซั่น
ค่ะ
ห่วย ก็คิดอยู่ผู้เดียวแล้วว่าเก่าขามผู้บ่มาทางนี้นะว่า
ค่ะ
คือยังไปฮอดบ้านนั่นบัดนี้ ฮอดบ้านนั่นบัดนี้คือยัง เฮือนหลังใดก็เป็นร้านสวมร้านหยังโลกกึ่งโลกหยังมีเบิด
ค่ะ
ห่วยว่า บ้านนี้มันเจริญปานนี้ตัวว่า
อืม
บ้านนี้มันเจริญปานนี้ตัวนี้ว่าซั่น
ค่ะ
ไป คือยังไป จอดอยู่วางไหนวางหนึ่งนี่จักหน่อยนี่ล่ะเขาไปได้ประมาณ5-6หลังกัน
ค่ะ
คือยังเขาเอาของฝากมาให้ยายนวล
อืม
ขนมปังสองถุงถุงบักใหญ่ถุงทอองค์นี่แต่ละถุง
โอ้ ค่ะ
โอ้ว่ะ คือฝากมา เขาค่าฝากหลายนี่เนาะเขาเอาใส่รถมาให้นี่ว่าซั่น
โอ้
ก็เลยไปเล่าขึ้นไว้ทั้งท้ายเลยไขกิน
โอ้
อันนึงใส่เผือกอันนึงใส่ เยื่อเยี่ยมเขาใส่ข้าวขาวล่ะ
โอ้ ค่ะ
ก็เลยดึงออกมาแล้วก้อนนึงญาติบ่อิ่มก็เลยเอาสองก้อนก็น่า
อืม
จังบ่ได้เปิดอีกว่าซั่น
ค่ะ
เลยดึงมาถือจังซี่ล่ะ อันนึงบีแล้วสิซีมมึงแล้ว ก็ไป บัดนี้บักนั่นบักขับรถมัน จอดอัน ฮอดแล้วบ่เลยถามมันว่าคือบ่ส่งมอไซค์เพิ่นเกินว่าซั่น
ค่ะ
คือบ่เพิ่นไปส่งมอไซค์ เพิ่นลงก็เกินว่าจะบ่ได้ขึ้นมาอีกว่าซั่น
ค่ะ
ว่าบ่ว่าซั่นเพิ่นสิไปลงเกาขามว่าซั่น
ค่ะ
ห่วย เลยเบิ่งอยู่ นี่มันก็บ่เป็นบ้านเก่าขามตัวนี่วะ
อืม
โอ้สิขึ้นเมื่อตัวนี่วะ พอดี ส่งเพิ่นแล้วก็เลยเมื่อพอดีเนาะคือยังอยู่หนองคายอยู่ดิ
อืม
คือยังสิเมื่อหนองคายอยู่
ค่ะ
ครับ
โอ้คือยังบ้านอยู่พุ่นล่ะ
ค่ะ
คือพอดีเพิ่นลงแล้วก็สิได้เมื่อพอดีเนาะสัตว์เนาะว่า
อืม
รถมอไซค์นี่เพิ่นว่ามอไซค์นี่ก็สิได้ไปตัดยางเฮ็ดใหม่อีกว่าซั่น
ค่ะ
ตัดใส่ใหม่เบิดว่าซั่น
โอ้
โอ้ว่า มัน ไปพอดีไปลงแล้วก็สิได้เลยเมื่อเนาะว่า
ค่ะ
คือยังไปแน่นอนนึงก็เลยหูเมื่อ
อืม
อืม แสดงว่าคุณพ่อฝันยาวแห้งว่ารอบนี้
เออฝัน
ไปเรื่อยๆเลยแม่นบ่คุณพ่อ
ไปนำเขาเรื่อยๆ
ไปน้ำรถนี่มันคุณพ่อร
ไป
ถเป็นรถกระบะแม่นบ่คุณพ่อ
รถกระบะเขา
เออ
ค่ะ
รถกระบะสีขาวไม่ๆดอก
ครับ
อืม
ขั้น
เห็นป้ายทะเบียนบ่คุณพ่อรถ
บ่
มอเตอร์ไซค์ก็บ่เห็น
มอไซค์บ่มีมอไซค์ห้าง
โอ้ มอเตอร์ไซค์ห้าง
เออ
แต่ว่ารถกระบะนี่เป็นรถใหม่
อืม
เออ
แต่บ่เห็นป้ายทะเบียน
เออ
มอเตอร์ไซค์นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ไผ
จักบ่ฮู้จักคือยังเขามาขึ้นรถนำยังวะ
รถยางแตกแล้วขอขึ้นรถนำ
เออ เออ
ครับ
แต่ว่าคุณพ่อนี่ก็นั่งกระบะไปนำเขาคือกันแม่นบ่
เออนั่ง นั่งกระบะไปนำเขาล่ะ
แต่คนขับนี่ก็บ่จัก
บ่
แล้วมีมอเตอร์ไซค์รถยางแตกมาขอขึ้นไปนำคุณพ่ออีกคือกัน
พ่อลูก
อื
ก็บ่รู้จักกันอีก
ม
บ่ฮู้จัก
อืม ต่างคนต่างบ่รู้จักกันไปนำกัน
บ่
อืม
ก็ถามอยู่ขี่คันนี้บ่มาน่ะว่าซั่นตาบาดนั่น
ครับ
แม่นว่าซั่น
อืม
โอ้ยว่าซั่นดีตัวมันฮอดวางพี่ว่าซั่น
อืม
ก็แม่น ห้างเพิ่นนี่ยังขี่มาอยู่ว่า
ครับ
อืม คุณพ่อน่ะว่าให้เขาเจ้า
เออ เออ
อืม
มันก็บ่ฮอดแล้วว่าซั่น ยางทั้งหน้าหัน ล้อใหญ่ๆดอก
อืม
แต่ทั้งหลังนี่ มันแตกมันนั่นจนแปรแอดแลดแล้วเนาะ
ครับ
อืม มอเตอร์ไซค์ยางแตกแปรแปดเลย
เออ
อืม
สิได้ไปเฮ็ดใหม่ว่าซั่นตัดออกเฮ็ดใหม่เบิดว่าซั่น
ครับ
โอ้ตัดออกเฮ็ดใหม่เบิด
เออ วงล้อมันก็เบี้ยวเด้
อืมพังเบิด
โอ้
เออ
เบี้ยวเป็นจังไดเป็นตัวเลขอยู่บ่คุณพ่อ
บ่เป็นเบี้ยวเป็นบุ้มเป็นเบี้ยวไปนะ
โอ้เป็นบุ่มเป็นเบี้ยว
ครับ
เออเออ
ไป อืม
เดี๋ยวตัดเฮ็ดใหม่เบิดว่าซั่น
บาดนี้ บาดนี้ ถ้าเป็น คุณพ่อตีเป็นตัวเลขนี่คุณพ่อสิตีเป็นตัวใดเนาะความฝัน
โอ้ตีใส่20นี่ล่ะรถ
20
20 เลย
เออฝันแต่กี้มันก็เคยออกจังซี่
โอ้คุณ
ถ้าฝันแบบนี้
เออฝัน
ออกจังสีเลย
แม่น
แสดงว่าคุณพ่อเคยฝันแนวนี้มาแล้ว
โอ้
โอ้ฝันหลายปีแล้วถือ
ครับ
จนจื้อ หลายปีเติบอยู่
ครับ
ถือจนจื้อได้
เออถือจนจื้อได้พุ่นล่ะ
โอ้ อืม
ฝันมันแนวนี้คล้ายๆแนวนี้เลย
อืม
ให้แบบบ่ลังเลเลย
20
ห่วยมันเคยออกจังซี่เลยแหล้ว
อืมค่ะคุณพ่อให้แบบบ่ลังเลค่ะท่านผู้
อืม
20 มาเลย
ชมคือ 20เลยแล้วว่า
บ่ได้แปลยากให้มา
อืม
ค่ะ
เลยว่าซั่น
อืม
ค่ะ
ครับ
มัน
สามตัวได้มีบ่
สามตัวเอา4แล้วใส่420นี่แหละ
420
420 4 นี่มาแต่ไสคุณพ่อ
เออ 4ก็คิดว่ารถปิกอัพนี่แหล้วมัน4ล้อ
โอ้
อืมครับ
รถปิกอัพ4ล้อเพิ่นว่า
420 นะครับขออนุญาตเนาะครับเนาะขออนุญาตถามอายุคุณพ่อ
อืม
จักปีเนาะครับ
โอ้ย61
61เพราะว่า
อายุ61ปีเนาะค่ะ
เออ
ความฝันนี่เป็นเกี่ยวกับตัวคุณพ่อเองเนาะครับเนาะฝันว่าได้ขี่รถไปหันมานี่เพราะว่า
ค่ะ ได้ไปนำเขาพร้อม
ครับได้ไปนำเขาพร้อม
ค่ะ
อืม
อาจจะเกี่ยวของกับตัวคุณพ่อเองก็ได้ครับผมเพราะว่าติด
ค่ะ ติด อายุ
อืม
ไว้นำครับติดไว้นำครับ
คุณพ่อไว้นำเนาะ
เออ
ค่ะอายุนี่เต็มพอดีบ่หรือว่า
เดือนสิงหานี่แหล้วเต็ม
อืม
เดือนสิงหาก็คือย่าง61เนาะ
60 61
อืม
ค่ะ
เนาะคุณพ่อเนาะ
61 เต็มเต็ม
61 ค่ะ
แต่ว่าป้ายทะเบียนรถนี่บ่เห็นจักคันเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่
ก็จักเป็นรถผู้ใด
มอไซค์ตั้งบ่มีดอก
อืม
อืม
มีแต่ห่างมันเหลียวเบิ่ง
ค่ะ
ในความฝันนี่ก็แค่ว่าเห็นเป็นรถปิกอัพรถมอเตอร์ไซค์
อืม
ค่ะ
เนาะ
อืม
แต่ว่ารถนี่บ่รู้ว่าเป็นรถผู้ใด
อืม
ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นก็ให้เป็นตัวเลขมา3ตัวเนาะครับเนาะ หางเดียวเน้นๆครับผม
ปีนั้นได้
420
ค่ะ 420
ท่อง50 ตังค์ก็ฝันจังซี่แหละ
โอ
โอ้
คุณพ่อนี่ฝันแนวนี้
้ จนได้
ซื้อ
แต่จนได้ท้องว่า
ท้องแล้ว
เออซื้อเลขทอง
ซั่น ครับ
อืม
สมพ่อเดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นให้มาแบบบ่คิด
อืม
เรื่องเล่เด้อเนาะครับเนาะ 20เพิ่นว่าพอเคยฝันแนวนี้แล้ว
ค่ะ
เลขเงินก็เคยได้เลขทองก็เคยได้
โชคดีเพิ่นว่า อืมครับครับค้รับ
โอ คุณพ่อก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นเนาะคุณพ่อเนาะ
420 420คุณพ่อให้มา
เออ
แบบ เต็มๆเลยเนาะครับเนาะ
สามตัวนี่คือ 420ค่ะบ่าวทองพูนส่วน
3ตัว 420 ครับ
เออ
สองตัวนี่ก็คือ20คุณพ่อว่า
ครับ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าอายุนี่ก็ติดไว้นำจักหน่อยเนาะคุณพ่อเนาะเพราะว่าฝันเกี่ยวกับตัวเจ้าของได้ขี่รถ ไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อมันมาอายุนะครับเนาะก็ติดไว้เพื่อท่าน
เออ
ค่ะ
ผู้ชมเพิ่นอยากรู้อายุแต่ว่าถ้า อยากรู้ป้ายทะเบียนรถนี่คือบ่ทราบเนาะคุณพ่อเนาะบ่ทราบอีหลีครับเพราะว่าในความฝันบ่รู้ว่าเป็นรถผู้ใดแล้วบ่เห็นพร้อมนะครับเนาะคุณพ่อครับ
เออ แม่น
ครับ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่แล้วก็ฝันซ้ำนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพ่ออ้วนหลายๆค่ะ ที่พ่ออ้วนมาแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ
เออ
ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณพ่ออ้วนค่ะ ขอบคุณค่
เออ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณพ่ออ้วน
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นี่ค่ะ พ่ออ้วนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้นั่งรถไปกับเข้าเจ้าเพิ่นว่าบ่ฮู้จักว่าเป็นผู้ใดเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นรถปิกอัพเพิ่นว่าค่ะ นั่งไปแล้วเข้าเจ้าสิพาไปบ้านเกาขามเพิ่นว่าเพิ่นก็สิไปนำเข้าเจ้าเนาะค่ะพอไปแล้วเพิ่นว่า มันบ่แม่นไปบ้านเกาขามจักไปไสเพิ่นว่าแล้วไปพ้อผู้ชาย รถมอเตอร์ไซค์ยางแตกเพิ่นว่าขอไปนำเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่า เอาไปก็ไปเพิ่นว่าเอารถขึ้นทั้งรถเพิ่นว่าค่ะเอามารถมอเตอร์ไซค์ยางแตกขึ้นทั้งรถกระบะเนาะค่ะ แล้วก็ไปนำกันเพิ่นว่า ไปนำกันแล้ว แล้วมีคนส่งของมาให้เพิ่นว่าเป็นขนมปังเพิ่นว่า ก้อนใหญ่ซ้ำโอ่งมังกรนี่เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็กินเพิ่นว่าในความฝันได้กินขนมพร้อมเพิ่นว่าแซ่บขนาดว่าซั่น บ่ทันได้กลับมาอยู่เพิ่นว่าคุณพ่อฝันว่า ไปนำเขานี่ล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้กลับมาเพิ่นว่า ตื่นก่อนเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ 420 420 เป็นเลขตีจากฝันค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่าถ้าเพิ่นฝันแนวนี้ยามใดนี่มักสิเป็นเลข 20 เพิ่นว่าค่ะ เลขตีจากฝันเนาะค่ะ 420 เลข3ตัวนี่ คุณพ่อเพิ่นตีจาก ความฝันค่ะ ตีจากความฝัน4นี่ก็คือน้ำของรถเพิ่นว่ารถปิกอัพนี่น้ำ4อยู่แล้วเพิ่นว่า2นี่ก็คือ มันเคยออกแนวนี้เพิ่นว่าค่ะ มันเคยออก 20 เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยจับมาใส่กันเลยเนาะค่ะ เป็น 420 ค่ะ ส่วน 2 ตัวก็คือ 2020 เป็นเลข ตีจากฝันนี่ละฝันแนวนี้ยามใดออก 20 เคยได้ท่องมาแล้วเพิ่นว่าค่ะ ในความฝัน แบบเดียวกันนี่เพิ่นว่าค่ะ 61 61 นี่ก็เป็นอายุของพ่ออ้วนเนาะค่ะ กันไว้ค่ะ อายุของพ่ออ้วนนี่ 61 ปีเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่ออ้วนเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะแต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ จังสิบ่พลาดเนาะค่ะคลิปดีๆเด็ดๆ ที่สาวหนิงได้นำเสนอค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ